วันนี้ขอแนะนำ คาถารวยปลดหนี้ สวดก่อนรวยก่อน มาฝากนักเสี่ยงโชคทุกท่านครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากอันดับแซบ .com เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ เรื่องการเสี่ยงโชค แทงหวย และซื้อลอตเตอรี่นั้น เป็นของที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน ซึ่งมากมายหลายๆท่าน ตั้งตารอวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือน เพื่อหวังจะได้มีโชคมีลาภ เพื่อจะเอาเงินที่ได้ มานำไปใช้จ่าย นำไปชำระหนี้ที่ติดค้างไว้ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคน จะมีโชคถูกรางวัลกันได้ง่ายๆดังนั้นจึงมีหลายๆท่าน พยายามหาตัวช่วยที่เชื่อกันว่า จะสามารถช่วยให้บังเกิดโชคลาภขึ้นกับตน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลัง การประกอบพิธีกรรมต่างๆซึ่งก็มีทั้งที่เห็นผลและไม่เห็นผล หมดเงินหมดทองไปเป็นจำนวนมาก วันนี้จึงขอเสนออีกวิธีการหนึ่ง ที่เชื่อกันว่าสามารถเสริมโชคลาภได้โดยไม่ต้องเสียเงินแต่อย่างใด นั่นก็คือการสวดท่องบทพระคาถา ที่เกี่ยวกับโชคลาภ เช่นคาถามหาลาภคาถาภาวนาฝันเห็นเลข คาถาภาวนาเสกเงินก่อนซื้อหวย และคาถาขอให้ถูกหวย ซึ่งเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ใช้ได้จริง เห็นผลกันมามากมาย เป็นพระคาถาด้านโชคลาภสำหรับคนไม่เคยถูกหวย ไม่มีโชคเรื่องการเสี่ยงดวง เริ่มตั้งแต่ปูพื้นฐานดวง ปรับดวงให้มีโชคลาภด้านการเสี่ยงดวง เพื่อให้คุณมีโชคลาภด้านนี้ 1. คาถามหาลาภ ปรับพื้นฐานดวงให้มีโชคมีลาภ ว่าพระคาถาดังนี้ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ 2. คาถาฝันเห็นลาภเห็นเลขเด็ด ฝันได้เลข ว่าพระคาถาดังนี้ มะอะอุ สีวังอุจุตัง พระอรหังจุติโลกัง อิทังยะ ทิระสังขัง จุติจุติ 3. คาถาเสกเงิน ท่องคาถาเสกใส่เงิน9วัน ก่อนนำไปซื้อหวย ให้ภาวนาว่า มิเตพาหุหติ อุอากะสะ คาถาถูกหวย ท่องคาถาก่อนหวยออก3วัน ให้ว่าพระคาถาดังนี้ อุเยอะเย อุอากะสะ ให้สวดภาวนาได้ตลอดทั้งวัน ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยเงินทอง หมดทุกข์หมดโศก หมดหนี้ภาระไม่มี รวยรวยรวย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยอำนาจแห่งพระคาถาเรียกทรัพย์นี้ ด้วยเถิด สาธุ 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 พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370